ทำอะไรสองพี่น้อง ไม่ได้ออกแล้ว มาเนี่ย พาน้องมาเนี่ย สองพี่น้องเนี่ย สองพี่น้อง ยังไม่ทันได้เทเลย จะแย่งน้องไหมเนี่ย ไม่ได้แย่ง อย่าแย่งน้องนะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ อย่านะ อย่าหาเรื่องน้องนะ ให้น้องกินด้วย